ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน ตามบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ มอบหมายให้กระทรวงแรงงานโดยนายสุชาติชมกลิ่นนะครับ เปิดจุดคัดกรองโควิด-19 อีกครั้งที่ 2 ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับ การเปิดศูนย์ตรวจคัดกรองโควิด-19 ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงจะเปิดอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้จันทร์ที่ 12 กรกฎาคมนะครับ วันนี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้นำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงานมาตรวจความพร้อม แม้ว่าศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้จะเคยเปิดดำเนินการมาแล้วครั้งหนึ่ง มีหลากหลายคำถามที่สื่อมวลชนยิงคำถามห่วงใยแทนพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจำนวนที่รับต่อวันจำนวนที่ฉีดต่อวัน ตอนนี้ปิดลงทะเบียนแล้วจะทำอย่างไร ตรวจแล้วเจอจะทำอย่างไร การจัดสรรเตียงทำอย่างไร สารพันปัญหาเสี่ยเฮ้งรัฐมนตรีแรงงานมีคำตอบครับ
เราเองก็จะตรวจทั้ง พี่น้องผู้ประกันตนเป็นหลักนะครับมาตรา 33 39 40 และท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ดำริแล้วก็สั่งการมาเป็นนโยบายว่า เราจะช่วยพี่น้องประชาชน ทั่วไปด้วยนะครับในครั้งนี้ก็จะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วนะครับครั้งนี้จะ เปิดครอบคลุมพี่น้องประชาชนทั้งทุกคนทุกกลุ่มนะครับ การเปิดจุดคัดกรอง ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเรียนพี่น้องประชาชนทางบ้าน ความยากอยู่ที่การหาเตียงรักษานะครับ การที่เราเปิดจุดคัดกรองเมื่อครั้งที่ 17 เมษายนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา เราเปิดคัดกรองไปได้เกือบแสนคน 90,000 กว่าคน เจอผู้ติดเชื้อประมาณ 3,000 กว่าคนเกือบ 4,000 คนตีเป็นประมาณ 4% แต่สถานการณ์วันนี้กับวันนั้นต่างกันอย่างมากนะครับ เราเชื่อว่าสถานการณ์กับการตรวจในวันนี้จะเจอเชื้อ มากกว่าครั้งที่แล้วน่าจะเป็นเท่าตัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น กระทรวงแรงงาน แล้วก็ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราบูรณาการร่วมกันระหว่าง กระทรวงมหาดไทยโดย นะครับ โดยกระทรวงสาธารณสุขสปสช.เราทำงานร่วมกัน เป็นทีมบูรณาการ ให้กับ การแก้ปัญหา ของรัฐบาลในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั่วไป ต้องการที่จะตรวจหาเชื้อ หรือที่มีความสุ่มเสี่ยง จะได้มีที่ตรวจหลายๆที่แล้วก็ไม่แออัดนะครับ
รัฐมนตรีค่ะตอนนี้มี การลงทะเบียนเข้ามาเยอะหรือยังคะสำหรับคนที่จะเข้ามาตรวจแล้วก็เราจะตรวจได้วันละประมาณกี่คนคะ
เรียนอย่างนี้นะครับเรียนสื่อมวลชนแล้วก็เรียนพี่น้องประชาชนทางบ้าน ให้ทราบนะครับว่า เราลงทะเบียน ทางออนไลน์เหมือนเดิมนะครับเข้า กด Google ก็ได้นะครับกดคำว่าแรงงานเราสู้ด้วยกัน แล้วก็จะไปที่ลิงก์ของการลงทะเบียนการตรวจคัดกรองโควิดที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงกรอกประวัติกรอกชื่อกรอกความเสี่ยงทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะวิ่งเข้าไปที่คิวเลือกคิวว่าจะมาสะดวกวันไหน วันหนึ่งเราจะตรวจครึ่งวันเช้า1,000 คนครึ่งวันบ่าย1,000 คน ตอนนี้เราเปิดไป1อาทิตย์นะครับวันนี้เต็มนะก่อนนะครับในเบื้องต้น แต่เราทั้งนี้ทั้งนั้นวันจันทร์เราจะประเมินสถานการณ์เราจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่ม เหตุผลที่เรายังปิดอยู่เพราะว่าถ้าเปิดไป คิวก็จะรันไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราขอปิดแป๊บหนึ่งเพื่อที่เรากำลังประชุมเรื่องเตรียมความพร้อมในเรื่องของเตียงรักษา <coughs> เตียงวันนี้เราเตรียมไว้ประมาณสัก 3,000 เตียง ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าการเปิดตรวจจุดคัดกรองในครั้งนี้นะครับของกระทรวงแรงงาน เป็นความยากเหมือนกันในเรื่องของเตียงรักษาเพราะว่าเราเองที่ผ่านมาเรามี Hospitel รวมทั้งโรงพยาบาลในเครือเรามีอยู่10,000 กว่าห้อง วันนี้เราก็ แน่นเอียด ล้นมือเหมือนกัน10,000 กว่าห้องนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับเราก็สู้นะครับเราเองก็ไปหาเตียงเพิ่มมา จากโรงแรมทั่วๆไปได้ประมาณ 3,000 ห้องนะครับ ผมเรียนนะครับว่า ต้องขอขอบคุณ โรงพยาบาลนะครับในเครือ3โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งมีทั้งเกษมราษฎร์นะครับมีวิชัยเวชแล้วก็อีกโรงพยาบาลหนึ่งศิครินทร์ ที่ ร่วมแรงร่วมใจกันแก้ปัญหาให้กับรัฐบาลแก้ปัญหาให้กับสถานการณ์ในวันนี้ ทำไมผมต้องใช้ถึง3โรงพยาบาล ผมอยากเรียนสื่อมวลชนนี้นะครับว่า3โรงพยาบาลเอาเตียงสีเหลืองสีแดงที่มีอยู่มากองรวมกันเป็นกองกลาง ในการบริหารจัดการ เมื่อก่อนเราใช้แค่โรงพยาบาลเดียวใช้วิชัยเวชโรงพยาบาลเดียวก็เพียงพอในการบริหารจัดการ ในวันนี้เราเชื่อว่าน่าจะมีผู้ป่วยหรือผู้ติดเชื้อที่เป็นอาการสีเหลืองมากกว่าสีเขียว นะครับเราเลยต้องบริหารจัดการเตียงสีเหลืองกับสีแดงเตรียมไว้ เราถึงต้องใช้โรงพยาบาล3โรงพยาบาล3โรงพยาบาลทั้งเกษมราษฎร์ศิครินทร์แล้วก็วิชัยเวช วันนี้3โรงพยาบาลนี้นะครับแล้วก็โรงพยาบาลต่างๆในเครือประกันสังคมเนี่ยซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชน ทำงานกันด้วยความตั้งใจแล้วก็เต็มที่นะครับ ไม่ได้มีเรื่องของรายได้หรือเรื่องธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเป็นเรื่องของวาระแห่งชาติในเรื่องของการที่เราจะต้องช่วย พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันนะครับ ผมเองนะครับ ได้รับโทรศัพท์จากท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณซึ่งท่านกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน และท่านเองก็เคยมาเยี่ยมและให้กำลังใจข้าราชการกระทรวงแรงงาน แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้เมื่อครั้งที่แล้วที่เปิดการตรวจ ท่านดำริและสั่งการว่าสิ่งใดนะครับที่ขาดเหลือ ให้นำเรียนท่านโดยตรงและให้เราช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะแต่เพียง ประกันสังคม นะครับเราเองมีความตั้งใจนะครับทางกระทรวงแรงงานเนี่ยทุกคนที่ยืนอยู่ในที่นี้นะครับสู้แล้วก็พร้อมที่จะเดินเคียงข้างพี่น้องประชาชนนะครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนั้นมั่นใจและเชื่อมั่นนะครับว่า ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งการนะครับดำริสั่งการเป็นนโยบายให้กระทรวงแรงงาน บูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุข <coughs> ขออนุญาตนะโทษนะไม่ใช่เฉพาะที่สถานที่แห่งนี้อย่างเดียว เรากำลังที่จะไปอีกหลายๆจังหวัดซึ่งเป็นพื้นที่สีแดง เช่นเขต EEC สมุทรปราการ นนทบุรีปทุมธานี สมุทรสาคร วันนี้ผมกับท่านปลัดกระทรวงแรงงานท่านเลขาธิการ ประกันสังคมนะครับแล้วก็ทีมเลขาของผมที่ปรึกษาของผม ได้หารือกันในเรื่องของ การที่จะทำ โรงพยาบาลสนามขึ้นมา โดยใช้พื้นที่ของกระทรวงแรงงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานที่มีอยู่ทั่วประเทศ วันนี้เราให้สำรวจในกรุงเทพมหานครและพื้นที่ปริมณฑล ว่ามีห้องมีเตียงมีการรองรับได้กี่พันเตียง นะครับในส่วนนี้เดี๋ยววันจันทร์จะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เราเพิ่ง สำรวจกันเมื่อวันนี้นะครับเพราะว่า สถานการณ์เรารู้นะครับว่าการที่เราจะไปเช่าโรงแรม ทำ hospitel บางครั้งวันนี้เราก็เช่าไปเป็นหมื่นห้องแล้วสถานการณ์ก็เริ่มร่อยหรอเรื่อง hospitel ทางเดียวก็คือเราอาจจะต้องปรับ ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานของกระทรวงแรงงาน ให้เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ในส่วนนี้
อันนี้คือหมายถึงว่าตรวจเจอแล้วเราติดต่อเลยใช่ไหมคะทันทีหมายถึงว่าคนที่มาคัดกรองอะค่ะ
ครับ ที่เราเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าการเปิดจุดคัดกรองเราไม่เคยกลัวเลยครับบุคลากรทางการแพทย์เราพอที่จะประสานได้ แต่เรากลัวที่สุดคือเตียงรักษาวันนี้เราเปิดสถานการณ์วันนี้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ย พร้อมที่เจอ แล้วก็โทรไปประสาน นำตัวไปรักษาทันที ส่วนที่ตรวจแล้วไม่เจอเราจะมีการส่ง SMS กลับไปที่มือถือของท่านขอให้ท่านกรอกเบอร์มือถือให้ตรงตามประวัติตามทะเบียนที่กรอกนะครับ เราจะรักษาดูแลพวกท่านทุกคนนะครับให้เร็วที่สุดเพื่อให้ท่านนั้นไม่ต้องเป็นผู้ป่วยสีเหลืองหรือสีแดงนะครับนี่คือความตั้งใจของพวกเราทุกคนนะครับ
รัฐมนตรีค่ะก่อนหน้านี้จุดตรวจอื่นๆเนี่ยมี Walk in มาเยอะมากพรุ่งนี้เรามีการเตรียมการสำหรับคนที่จะ
ครับ
walk in มายังไงคะ
สิ่งหนึ่งที่เรากลัวที่สุดก็คืออยากจะชี้แจงสื่อมวลชนถึงพี่น้องประชาชนให้เข้าใจนะครับว่า ทำไมกระทรวงแรงงานถึงจะต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้าไม่เหมือนกับจุดตรวจอื่นๆนี่คือสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือการมาออกันหรือการมารอกันตามภาพสื่อมวลชนที่ออกไป เราต้องการให้การบริหารจัดการนั้นมาถึงแล้วได้ตรวจโดยไม่ต้องเสียเวลามารอนะครับเราถึงมีการลงทะเบียนออนไลน์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลเขาเหมือนกัน เราก็มีจุดหนึ่งที่เราจะต้องดูแลเขาแต่ว่าขอว่าท่านมาท่านอาจจะต้องต่อคิวกับคนที่ได้คิวก่อน แต่เราก็ต้องช่วยเขาเขามาแล้วเราก็ต้องตรวจเขาเราจะปล่อยให้เขากลับไปเพื่อ เขาอาจจะติดแล้วไปแพร่ต่อเป็นวงกว้างอีกเหรอเราก็ไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับ
ท่านรัฐมนตรีที่บอกว่าปิดระบบอะค่ะหมายถึงว่าเมื่อวานเนี้ยเราเปิดให้ลงแล้วเราก็ปิดแล้วใช่ไหมคะ
วันเดียวครับตอนนี้เราเต็ม
แสดงว่าเต็ม2,000แล้วใช่ไหมคะ
10,000ฮะ5 วัน
10,000
นะฮะ แต่ว่าที่เราปิดเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ทางหน่วยงานที่เราประสานงานอยู่ทั้งโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่ค่อยสะดวก เราก็จะคุยกันวันจันทร์อีกรอบนึงแล้วเราก็จะเปิดแต่วันนี้ที่ผมกับข้าราชการระดับปลัดกระทรวงแรงงานเลขาธิการประกันสังคมเนี่ยแล้วข้าราชการระดับปลัดกระทรวง ระดับผู้ตรวจกระทรวงเนี่ยรองเลขาธิการประกันสังคมเนี่ยที่ปรึกษา ทั้งหลายเนี่ยที่ยืนอยู่ที่เนี่ยมาประชุมกันเรื่อง ที่จะหา แผน2แผน3รองรับว่าถ้าเกิด hospitel เต็ม หรือไม่เพียงพอแล้วเนี่ยเราจะเอาไปตรงไหน วันนี้กระทรวงแรงงานก็ต้องสำรวจ ในบ้านตัวเองก่อนว่ามีสถานที่ตรงไหนที่เพียงพอในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพียงพอในการที่แบ่งเบาภาระ ของกระทรวงสาธารณสุขของกทม.มาได้ในวันนี้นะครับ
รัฐมนตรีคะแต่ในส่วนของ walk in นี้เจ้าหน้าที่เราจะรองรับพอเหรอคะในเมื่อเรากำหนดไว้
คือเราต้องเรียนว่า ก็ขอว่าถ้า walk in มาท่านก็ต้องรอคิวนานนะครับเพราะเราต้องเอาคิวที่ลงทะเบียนออนไลน์มาก่อนนะครับแต่เราเข้ามาแล้วเราก็ต้องช่วยเขานะฮะในส่วนนี้ก็อยากจะทำให้สื่อสาร ผ่านสื่อมวลชนไปว่าถ้าไม่ได้ลงทะเบียนก็ ขออย่าให้มาถ้ามาปุ๊บก็จะรอนานนะครับในส่วนนี้ แล้วขอให้รู้ว่าการทำงานในครั้งนี้นะครับ กระทรวงแรงงานมีความตั้งใจนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตั้งแต่ผู้ใช้แรงงานหรือพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับพี่น้องประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่พี่น้อง ผู้ใช้แรงงานในมาตรา 33 39 40 ก็จริงแต่ก็เป็นญาติพี่น้อง ของพี่น้องผู้ประกันตนในมาตรา 33 39 40 ตรงนี้เราตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับ
เบื้องต้นนะคะเตียงสำหรับแดงกับสีเหลืองเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตอนนี้ตัวเลขเราคาดการณ์ว่า เดี๋ยววันจันทร์จะได้ตัวเลขที่นิ่งแต่ว่าสถานการณ์ที่เราตรวจวันนี้เราเพียงพอในการรับอยู่ 10,000 คนนะครับ
ท่านครับได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะไม่ คาดฝันไหมครับ อย่างเช่นคืนนี้จะมีคนมานอนคอยที่นี่เลย หรือว่าเอาคนที่สีเหลืองสีแดงมาทิ้งที่นี่เลยครับ
ผมกราบเรียนนะครับว่าการที่มานอนรอก็ไม่ได้มีประโยชน์เพราะว่าท่านลงคิวไปแล้วท่านก็ต้องมาตามคิวถูกไหมครับท่านมานอนรอท่านถึงเวลาท่านมาท่านก็ต้องต่อคิวคนที่เขาลงออนไลน์อยู่ดีนะครับก็อยากให้สื่อมวลชนช่วยชี้แจงเป็นกระบอกเสียงไปทีนะครับว่า ให้ลงทะเบียนออนไลน์ถ้าท่านลงไม่ได้ให้ลูกหลานลงนะครับแต่ถ้าเต็มวันนี้ ท่านรอพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะประชุมกันหลังบ่ายๆนะครับว่าเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะต้องดูว่าเตียงที่มีอยู่วันนี้ประมาณ 3,000 เตียงที่เตรียมไว้จะเพียงพอไม่เพียงพอ ถ้าไม่เพียงพอก็ต้องใช้ที่ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของกระทรวงแรงงานในการบริหารจัดการทั่วไปนะครับ
ทั้งที่มีอาการถึงขั้นสีแดงอาจจะมาปล่อยทิ้งไว้ที่นี่ผมกลัวนะฮะ
ครับ
จะมี เหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างนั้นมีแผน2รองรับไหมครับ
คือผมคิดว่า วันนี้กระทรวงแรงงานเองก็มีสายด่วน1506กด6เราเองก็รับข้อมูลจากทุกภาคส่วนที่ให้เราช่วยเหลือ เราก็รับวันเป็นร้อยๆคนเหมือนกันในวันนี้นะครับสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้จะเป็นแบบนั้นเราก็ต้องสู้ เราจะประเมินเราก็ประเมินแผน1แผน2แผน3ตลอดเวลานะครับถึงเวลาเราก็ต้องแก้ปัญหาที่หน้างานเหมือนกันนะครับ
นายกฝากนโยบายใดเป็นพิเศษกำชับอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ท่านนายก กำชับแล้วก็ให้ ข้อความห่วงใยนะครับกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ สั่งการกระทรวงแรงงานนะครับในเรื่องของ เปิดจุดคัดกรองเชิง รุกที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง เพื่อรองรับสถานการณ์ที่พี่น้องประชาชนคนไทย ไปตรวจตามโรงพยาบาลหรือสถานที่พยาบาลต่างๆแล้วก็ไม่สามารถรองรับได้ในส่วนนี้ผมเชื่อว่าวันละ 2,000 คนก็แบ่งเบาในส่วนนี้ได้พอสมควรนะครับ5 วันก็10,000 คนนะครับท่านนายกให้ความห่วงใยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็สั่งการมาเป็นระยะนะครับทุกคนนะครับในระดับผู้บริหารข้างบน ก็สั่งการมาที่กระทรวงแรงงานนะครับผมเองก็พร้อมปฏิบัติตามนโยบายรัฐบาลทุกอย่างครับ
อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องที่ไป เข้าไปนอนคอยอยู่อยากจะบอกอะไรให้เขามีความหวังมีทิศทางยังไงบ้างครับ
คือเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ผมเข้าใจความรู้สึกทุกคนนะความวิตกกังวลของทุกคนที่มีอยู่ในใจ ในวันนี้นะครับกระทรวงแรงงานก็เปิดจุด ตรงนี้เพื่อให้แบ่งเบาในส่วนที่พี่น้อง วิตกกังวล ให้คลายวิตกกังวล ก็มาใช้ที่จุดตรวจตรงส่วนนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราผมจะประเมินถ้าไม่เพียงพอผมก็จะหาที่ เพิ่มเองอีกรอบหนึ่งนะครับ
เป็นความรู้สึกไงบ้างครับท่านครับ
คือเราอย่าไปมองตัวเลขเรามองว่าวันนี้ตัวเลขที่ติดมาจากการติดในครอบครัวก็ช่องหนึ่ง ติดจากการเปิดรับช่องหนึ่งตรวจรับช่องหนึ่งติดจาก แคมป์คนงานช่องหนึ่ง ติดจาก ราชทัณฑ์ช่องหนึ่งเราต้องมองอย่างนี้เราจะได้รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาเฉพาะจุดเดียวแก้ทุกก้อนรวมกันหมดนะฮะ
ที่บอกว่ากรมพัฒน์นี่ทั่วประเทศใช่ไหมสถาบันทุกที่เลยใช่ไหม
เราใช้พื้นที่ปริมณฑลก็น่าจะเพียงพอ
เอา กรุงเทพนี้ก่อน
นนทบุรี
กรุงเทพปริมณฑลทั้งหมด
นนทบุรีปทุมสมุทรสาครสมุทรปราการ
นนท์ปทุม สุพรรณมีใหญ่อยู่กาญมีใหญ่
สุพรรณด้วยใช่ไหมสุพรรณกาญจนบุรีด้วยไหม
สมุทรสาคร ปทุมชลบุรีระยองฉะเชิงเทราสมุทรปราการ
โอ้ เอาห้องพักที่ฝึกอบรมนั่นแหละมาแปรสภาพ
ใช่ก็เขาไม่ได้ฝึกก็แปลสภาพเป็น <laughs> นี่เลย
ครับ
แล้วตกลงเรื่องแคมป์เราคุยกับกทมตกลงเขาจะให้เราเข้าไปตรวจ100%ยังคะ
อืม
กทมก็ขอดูตรงนี้เองนะเราเองก็ต้องตามเขาเราต้องอาศัยเขานะ
สุพรรณบุรีกาญจนบุรี แต่มันจะมีปัญหาเรื่องขนย้ายอย่างที่บอกนะรัฐมนตรีว่าจะเกิด
ก็เดี๋ยวมันทำไงได้จะให้ยอมให้ขนย้ายหรือจะให้ยอมอยู่กับบ้าน
ทีนี้ตอนขนเนี่ยเราจะยังไง
เราต้องหารถมารับยังไงเราก็เป็นหน้าที่เราถ้าจะทำแล้ว
อืม
ทุกอย่างเราต้อง
ก็คือแสดงว่าเรารับผิดชอบหมดทั้งสถานที่ทั้งโรงพยาบาลทั้ง
ทั้งหมดตั้งแต่ ต้นน้ำปลายน้ำเราต้องทำทั้งหมดทั้งโรงพยาบาลด้วย
เหมาไปเลย
ที่จะมารับ เราเอาโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมเนี่ยนะมาคุยกับเรา วันนี้มันเป็นเรื่องวาระประเทศชาติแล้วนะ
ของตอนนี้แป๊บเดียวนี่เราจะเปิดขยายแนวโน้มจะขยายไหมคะรัฐมนตรีที่จะรับเปิดอัน
สะท้อน
นี่นะเดี๋ยววันจันทร์ผมก็เนี่ยเมื่อกี้ผมโทรหาทิบดีแล้วให้ทิบดีรวบรวมข้อมูลมาทั้งหมด
นี้รอดูวันจันทร์ใช่ไหมคะ เพราะน่าจะคนอยากตรวจอีกเยอะ
เอาผมจะไปพื้นที่ EC
อืม
แล้วก็สมุทรปราการ
พื้นที่ท่านน่ะเยอะ
จุดตรวจไม่กลัว
<laughs> พื้นที่
จุดตรวจไม่กลัว
ชลบุรีเยอะ
กลัวเตียง
แล้วบุคลากรทางการแพทย์
เราคุยอยู่
สะท้อนยังไงบ้างฮะ
สวอปไม่น่ากลัว แต่ถ้าการที่เราจะอยู่บ้านอย่าลืมว่าพี่ลองนึกภาพถ้าอยู่กันหมื่นคนต้องใช้หมอกี่คนในการที่ไปตรวจแต่ถ้าอยู่
รวมมันไป
รวม1,000 เตียง 2,000 เตียงมันก็ใช้ชุดเดียวป่ะฮะ นี่เราจะแก้ปัญหานี้ แต่เราไม่ได้ขัดนโยบายใครนะแต่เรากำลังจะทำในส่วนที่เราคิดว่าเราบริหารอย่างนี้เราทำได้ง่ายกว่า
ไม่ขยาย
ช่วยกันช่วยกันเป็นการช่วยกันร่วมมือกันนะฮะ
แต่3,000 เตียงนี้รองรับน่าจะพอ
ท่านนายกเป็นห่วงมากท่านนายกเป็นห่วงพี่น้องประชาชนแล้วก็สั่งการ ในสบคกระทรวงแรงงานร่วมด้วย
ต อนที่ท่านนายกเห็นภาพนอนที่หน้าวัดพระศรีท่านนายกบ่นพูดยังไงบ้างฮะ
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องอธิบายแทนท่านนายก <laughs> จริงๆอะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องอธิบายแทนมากกว่า
กทม
นะฮะอย่างผมถ้าเป็นผมหน่วยงานผมมาตรวจอย่างนี้ถ้าเป็นของผมผมก็ต้องอธิบายแทนถูกไหม
การบูรณาการร่วมกันกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครกระทรวงสาธารณสุขและสปสช.ติดตามการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาโควิด -19 เป็นระยะระยะได้ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน